น้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกันหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเลยเดือนเก้ามันสุขสะเกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาลัย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารสนีก็ไหลละโอยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งนะบอยไม่ว่าง อ้าวอ้าวอ้าวขอบคุณสำหรับดอกไม้วนด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้วน นี่นาไปกันหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเลยเดือนเก้าทั้งสุขสกราวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาลัย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารสนีก็ไหลละโอยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่วาง เออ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  ไอ้นี่ชอบหมอลำกันนะเนี่ย น่าจะออกลูกทุ่งลูกทุ่งกัน
เฮ้ย
โอ้ขอเสียงหน่อย
สุดยอด
มันไหมครับมันไหม
สุดยอด พอแล้วอ่ะ
เอาอีกไหม
นี่ เอ เอฟ อะไรครับนี่ เอ เอฟ อะไรครับ
ฮะ
เอ เอฟ ไหนฮะ
เอ๊ะแป๊บแป๊บแป๊บ
อันนี้ เอ เอฟ Senior
อาเดนนี่ระดับเป็น เอ เอฟ ร้อยครับ
ครับ
ร้อย
อ่ะร้อยนี่หมายถึงว่าปีเหรอครับ
อายุฮะ
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
เขายังไหวอยู่
เอาละครับวันนี้ก็พวกเรา เอ เอฟ นะครับก็รู้สึกยินดีมากๆเลยฮะที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะครับเลี้ยงอ่า เขาเรียกว่าอะไรเอเจนต์ขายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศเลยนะครับก็รู้สึกยิ่งใหญ่มากๆกับงานวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยนะครับเราก็ถือโอกาสนี้เนี่ยอวยพรให้กับ เพื่อนๆพี่ๆชาวแฟนคลับแล้วกันนะฮะเขาคงกลับกันหมดแล้วครับ ตกลงเอเย่นก็ไม่ได้ดูพวกเรานะฮะ
นี่ เขาไม่ได้เรียก
ยังมีไหมเอเย่นมีไหม
เอเย่นหมดแล้วครับ
นี่ยังมีอยู่
เออ แต่ไม่ใช่เอเย่นหนังสือพิมพ์นะ
ฮะ
เอเย่นอะไรก็ไม่รู้
เป็นเอเจนต์ เอ เอฟ ฮะ
เป็นเอเย่น เอ เอฟ อ้าวเอาเป็นว่าเราก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับก็ใกล้ปีใหม่นี้แล้วก็สิ่งใดไม่ดีก็ขอให้ทิ้งๆมันไปนะฮะก็ปีหน้าเริ่มใหม่นะครับและที่สำคัญก็รักพวกเรา เอ เอฟ ไปนานๆนะครับ
ฮะ ก็ฝากฝากด้วยนะครับน้องๆหลายๆท่านนี่น่ารักทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะครับก็ฝากชื่อเสียงเขาไว้ว่า
ครับ
ครั้งหนึ่งเคยมาร่วมกันที่ไทยรัฐนี่เอง
อ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขอขอบคุณมากครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
า
ขอบคุณครับยินดีมากๆครับเอาละครับและตอนนี้ผมว่า ทุกคนร่วมกันร้องเพลง สรรเสริญพระบารมีกันดีกว่า
เป็นการปิดงานด้วยกันในค่ำคืนนี้ครับ
เป็นการปิดงานนะครับ วิวิทย์ ครับ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ขอขอบคุณมากนะครับและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพนะครับความปลอดภัยสูงสุดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ